วันนี้นะคะ วันพาเยี่ยมชม เป็นบ้านรีโนเวทใหม่ค่ะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ใกล้กับโลตัสบ้านสวน ใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศชลบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ พื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านกว้างมาก เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่สีเขียว เอาไว้จัดสวน หรือจะปลูกพืชผักสวนครัว หรือจะต่อเติมเป็นพื้นที่ใช้สอยก็ได้อยู่ค่ะ เราต่อเติมพื้นที่โรงจอดรถเพิ่มเติม พร้อมปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศภายในบ้านตกแต่งได้อย่างน่าอยู่ ดูอบอุ่นและก็ดูโฮมมี่มากๆเลยค่ะ โทนสีที่ใช้ก็จะเป็นโทนสี earth tone นะคะ และสำหรับพื้นบ้าน เราเลือกเป็นพื้น SPC นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ดูละมุน ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แถมยังเดินสบายเท้าด้วยนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นของบ้าน ก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมไปยังระเบียงหน้าบ้าน และเชื่อมไปยังพื้นที่สวน หรือพื้นที่สีเขียวบริเวณหน้าบ้านค่ะ และตรงบริเวณพื้นที่สวนหน้าบ้าน เราปลูกหญ้าให้ด้วยนะคะ ทั้งบริเวณด้านหน้าบ้าน ข้างบ้าน และหลังบ้านค่ะ และเราแถมเป็นผ้าม่านให้ทั้งหลังเลยนะคะ และสำหรับโซนห้องครัว เราทำเคาน์เตอร์ครัวให้ใหม่นะคะ แถมเป็นเตาแก๊ส เครื่องดูดควัน แล้วก็ซิงค์ล้างจาน2หลุมค่ะ หากต้องการต่อเติมเป็นครัวไทยเพิ่มเติม ด้านหลังบ้าน พื้นที่ก็กว้างมากค่ะ สามารถต่อเติมได้ บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ เราต่อเติมเป็นพื้นที่ซักล้าง โดยมีหลังคาแล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะ และห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน อยู่ตรงบริเวณมุมนี้ค่ะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 3 จอดรถนะคะ สำหรับห้องนอนหลักของบ้าน ก็จะเป็นห้องนี้เลยค่ะ Master Bedroom ของบ้าน กว้างมาก แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะ สามารถออกมารับลมตรงบริเวณหน้าบ้านได้ค่ะ และห้องนอนรองที่ 1 จะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าค่ะ และห้องนอนรองที่ 2 จะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังบ้านค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านในทำเลบ้านสวน ใกล้กับโลตัสบ้านสวน โรงเรียนสารสาสน์วิเทศชลบุรี สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ เราบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ สำหรับรายละเอียดและราคา คลิกอ่านที่คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมทรัพย์ที่น่าสนใจค่ะ